เอาไม่เสียงมันแปลกๆล่ะ สวัสดีค่ะ นี่เราอยู่กัน อ่า เอาทำอะไร อยู่กันที่ทุ่งนาอีกแล้วนะคะ ก็ไปส่งหินมานะคะ ส่งหินลูกค้าเสร็จมาต่อนี่นะคะ ก็ให้น้องนะคะ ไปขึ้นของต่อนะคะ ส่วนเราก็มาเอ่อทุ่งนาต่อ โอ้ โอ้ยกี่ฝนนี่ อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เห็นว่าจะมีกิจิตกระจายไถนาหรือเปล่าเนี่ย มีรถแห่มาด้วยเนี่ย รถแห่ซองดูฮีมาเล่นใกล้ๆบ้านเนี่ย จะไปดูแล้วมั้งเนี่ย ก็เราก็มาไถนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ช่วงหน้าไถนะคะกำลังเริ่มกันอีกเช่นเคยนะคะ <laughs> เอากิ่งไม้เข้าไปด้วยทำไม โอ้ย อันนี้ <laughs> นี่ก็ อยู่ไม่ไกลค่ะ นี่ก็ระแวกหมู่บ้านเอง แต่รู้สึกว่า จริงแหละ เมื่อวานรู้สึกจะเคลียร์ เคลียร์ค่าไถนะคะ แถวนี้รู้สึกจะจะถูกนะคะ เห็นบางบาง เอฟ ซี บางคนนะคะ คอมเมนต์มานะคะ บางพื้นที่ค่าไถนานี่ราคาสูงมากนะคะ ราคาสูงราคาต่างจากที่นี่เยอะเลย ก็ดู เมื่อคืนเขาก็ หนุนได้ติดแตรแล้ว ติดอะไรนะไอ ไอตัวไอ้นั่นน่ะไอตัวหมุนหมุนสามชาด้วย พอดีซื้อมาลองนะคะ ซื้อมาลองติดตั้งดู แดดก็ร้อนแต่ดีนะยังมีลม ก็ เอฟ ซี อยู่ที่ไหนกันบ้างคะ ดูอยู่คลิปไหนเอ่ย เป็นไงบ้างฝีมือการไถนะคะ ของช่างเอี๋ยวนะคะ ที่ เอฟ ซี ดูมาหลายๆคลิปนะคะ ก็ถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้ว เป็นยังไงบ้าง ดีไหม ฝีมือการถ่ายนะคะ เอ้ย ฝีมือการ ฝีมือการไถนะคะ ไถ โอเคหรือเปล่านะคะ เราก็จะเจอกันบ่อยๆนะคะ กับ รถคลิปรถไถนะคะ คูโบต้านะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ คันนี้ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะอยู่ที่ไหน เอ่อ พื้นที่ในการใช้รถเนาะมันก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็ใช้รุ่นเล็กกว่านี้เนาะ แอล สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ใช้รุ่นใหญ่นะคะ หกห้าเจ็ดหกสอง นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ แต่สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ อ๋อ ไถไปทั้งเอากิ่งไม้เข้าไปด้วย นี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาไถอะไรแบบนี้เนี่ย ว่าทำไมไถอ้อมอ้อมอ้อมเสร็จปุ๊บก็ไปขูดตรงนั้น นิดไปขูดตรงนี้หน่อย ก็ เอฟ ซี แสดงความคิดเห็นนะคะ กันมาได้นะคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ มีหลายคลิปหลายอย่างหลายแล้วแต่นะคะ อย่างอันนี้ก็ เยอะเนาะ เอกก็เห็นคอมเมนต์มาก็เยอะนะคะ บางทีบางครั้ง เอฟ ซี ก็เหมือนกับเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่เนาะอย่างนั้นอย่างนี้ คนนั้นสวยกว่า คนนี้สวย คนนั้นเสียงดี คนนี้เสียงเป็นอย่างนั้น เสียงเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เปรียบเทียบนะคะ แต่บางครั้ง คนเราก็น่าจะมีเอ่อคนเรามันมีอืมยังไงอ่ะ มันมีบุคลิก มันมีรูปร่าง มันมีหน้าตา มันมีเสียงนะคะ ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ การพูดการจานะคะ ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันซึ่ง ซึ่ง มันก็เอาไปเปรียบเทียบ เออเนาะ มันก็จะ ก็ไม่เข้าใจว่า เอฟ ซี ที่เปรียบเทียบคอมเมนต์นั้นแบบนั้น โอ้ย เอฟ ซี ที่ไปคอมเมนต์แบบแบบอ่าแบบประมาณนั้นนะคะ มีจุดประสงค์อะไรแบบไหนนะคะ บางครั้งชีวิตคู่นะคะ คุณ คิดว่า เอฟ ซี ทุกคนที่คอมเมนต์มาน่ะ ก็น่าจะเคยผ่านการชีวิตคู่มาก่อนนะคะ ก็น่าจะรู้ว่าชีวิตคู่อ่ะ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนาะ มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างอยู่แล้ว เพราะว่าสาวอีก็ผ่านชีวิตคู่มา ไม่ใช่ว่าไม่เคยผ่านนะคะ อย่างช่างเอี๋ยวก็ผ่านมา ซึ่งบางคนที่หรืออาจจะโลกสวยนะคะ ไม่เคยไม่เคยผ่านหรือเปล่า อาจจะแบบนี้แบบนี้มองแต่โลกสวยก็นั่นแหละ บางครั้งอ่ะการที่เหมือนอย่างอีกช่องช่องนึงมาคอมเมนต์พูดนู่นนี่นั่นไปพูด คือบางทีมันเป็น ชีวิตมันเป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะ ที่มันไม่มีใครที่จะสามารถรู้ข้างในได้ว่า หลังจากที่เขาอะปิดประตูปุ๊บ เขาเป็นอะไรเขาเป็นยังไงกันบ้าง เออ แต่ตอนเขาเปิดประตูเจอโลกโซเชียลข้างนอก เขายิ้มแย้ม เขาสดใส เขาทำทุกอย่างให้มันปกติ แต่หลังจากที่เขาปิดประตูไปไม่มีใครรู้ค่ะ ไม่มีใครรู้ใครเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ สาวเอกก็เลยแบบ บางทีก็เลยอยาก ก็อยากจะฝาก เอฟ ซี นะคะ นิดนึง เหมือนลักษณะการพูดเอเป็นคนหนึ่งที่พูดกระโชกโฮกฮาก เป็นคนพูดเสียงดัง ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างจากช่างเอี๋ยว เพราะช่างเอี๋ยวเป็นคนพูดแบบนั้น เพราะเวลาบางทีเห็น เอฟ ซี ไปคอมเมนต์ว่าเมื่อก่อนนะช่างเอี๋ยวชอบด่าคนเก่าอย่างนั้นอย่างนี้ชอบตวาดเออโอเค ในเมื่อ คนเก่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีการตอบโต้แบบนั้น เอฟ ซี อาจจะไม่ค่อยเห็น แต่สำหรับเอมีการตอบโต้กลับ แล้วก็มีน้ำเสียงที่รุนแรงกลับ มันก็ เออ ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งมันก็คือ เออเป็นคนที่ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ การพูดจาเสียงดังกระโชกโฮกฮากแต่จริงๆข้างในก็ไม่ได้มีอะไร ทีนี้ก็เลยอยากจะฝาก เอฟ ซี นะคะ ก็เข้าใจนิดนึง ก็ เข้าใจในลักษณะและตัวตนของเขา เพราะแต่ละคนเรา มีรูปร่างลักษณะหน้าตาบุคลิก นิสัยที่ไม่เหมือนกัน นะคะ ที่แตกต่างกัน นี่ เขาพากันติดแตรเมื่อคืนนี้ นี่ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ เพราะตอนนี้ทุกอย่างก็อย่างที่ เอฟ ซี ก็น่าจะเห็นกันนะคะ หลายๆว่ามันก็ เอ่อซึ่งเขาก็มีชีวิตใหม่ ทางนี้ก็มีชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่สู้ใหม่นะคะ จากการที่ก็เป็นหนี้เป็นสินนะคะ ก็ต้องทำเพราะเราต้นทุน โอ้ยไปแกล้งวัว ต้นทุนต้นทุนเราน้อยค่ะ ต้นทุนเราน้อยนะคะ ซึ่งบางคน เอฟ ซี ถ้าเคยฟังคลิปฟังอะไรมา ก็อยากจะให้กลับไปคิดนิดนึงว่า เออเขาอาจจะเคยพูดไว้ว่าทำไมช่างเอี่ยวมา เอาคนนี้รวยมีเงินอย่างนั้นอย่างนี้เลยอยากจะฝาก เอฟ ซี ลองกลับไปย้อนคลิป ย้อนกลับไปย้อนดู แล้วก็คิดดูนะคะ กับคลิปแล้วก็คำพูดเก่าๆที่เขาพูดนะคะ แล้วก็ลองดูกับสถานการณ์ว่ามันตรงอย่างที่เขาพูดไหม จริงๆมันน่าจะตรงกันข้ามนะคะ เพราะว่า เอ่อสาวเอไม่ได้คิดเลยว่าที่ได้กันกับช่างที่อยู่ด้วยกัน เพราะว่า ช่างเอี่ยวนั้นเออมีชื่อเสียงดังอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ได้ไม่ได้คิดตรงนั้นเลย แล้วก่อนหน้านั้นมันมีอะไรเยอะที่เอ๋อะ โสแนะนำช่างเอี่ยว แต่เออมันเป็นชีวิตคู่ระหว่างเขา มันจึงทำให้เขาตัดสินใจที่จะเดินออกนะคะ มันก็มันก็เป็นการตัดสินใจของเขา ซึ่ง อ่าฝั่งนู้นเขาก็ไม่ได้มองเห็นจุดบกพร่องของเขา เขามองเห็นแต่จุดบกพร่องของคนอื่น ไม่ได้มองว่าที่ตัวเองอยู่เมื่อก่อน แบบไหน ที่ตัวเองอยู่เมื่อก่อนนี้ เป็นแบบไหนนะคะ ใช้ชีวิตแบบไหนอยู่ด้วยกันทำยังไง เออ มันอาจจะเคยได้ยินคนพูดมาหลายๆคนอย่างคนที่รู้จริงๆก็อาจจะ รู้นะคะว่าเวลาช่างเอี่ยวไปทำงาน แล้วเขาทำตัวแบบไหน พฤติกรรมยังไง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปหาเขาทำตัวแบบไหนอะไรยังไง มันก็มันก็อยู่ที่การกระทำของเขาด้วยนะคะ ซึ่งนั่นแหละที่สาวเอ๋บอกว่า บางครั้ง เขาออกในโลกโซเชียลแล้วบางทีเขาอยู่กับเพื่อนกับฝูงเขาเขาสนุกหัวเราะเฮฮาแต่เวลาเขาไปหาเพื่อนช่างเอี่ยวล่ะอ่าเพื่อนช่างเอี่ยวบางคนก็อาจจะรู้ดีนะคะเพราะว่าจะเคยเห็นก็เห็นเนาะเพื่อนที่เคยไปมาหาสู่กันรู้จักกันเขาก็จะรู้นะคะว่ามันเป็นแบบไหนซึ่ง เอฟ ซี อาจจะไม่เคยเห็นในจุดจุดนั้น ก็เลยมองแต่ว่าเออช่างเอี่ยวไม่ดีนะช่างเอี่ยวทิ้งเมียนะอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะประมาณนั้นนะคะก็เลยอยากจะบอกคือคนเราอ่ะ เราก็ไม่ได้ว่าเราดีหรอกเราก็ไม่ดีนะคะมันก็ไม่ดีคนเรามันมีจุดไม่ดีจุดดีเราก็ไม่ได้ว่าเขาเสียซะทุกอย่างนะคะแต่เพียงแค่คนเรามันก็ต้องมองเห็นจุดบกพร่องของตัวเองด้วยไม่ใช่โทษแต่คนอื่น เออไม่ใช่โทษแต่คนอื่นมองแต่คนอื่นนะคะต้องต้องมองเห็นจุดของตัวเองบ้างนะคะ อย่างช่างเอี่ยวอยู่ได้เนี่ยก็ นี่แหละ แหกปาก แหกปากด่ากันบ้างตวาดใส่กันบ้างนะคะก็ก็แบบนั้นเลยค่ะ ก็ก็จะมีเสียงมีปากมีเสียงกันบ่อยๆอยู่ นะคะไม่ใช่ว่าจะมาแบบสวีทหวานนะคะแล้วก็งานก็ต้องสู้ค่ะก็ต้องทำนะคะเพราะว่าต้นทุนเรามันน้อยค่ะเรามันไม่ได้มีเหมือนเขาซึ่งเขาเคยพูดว่าเออช่างเอี่ยวมีรวยอย่างนั้นอย่างนี้ เออนั่นแหละ เอฟ ซี ไม่มีใครรู้หรอกว่า เขา ลึกๆเขาเป็นยังไงอ่าเขาเคยมีการพูดคุยกันมาก่อนไหมเขารู้จักกันมาก่อนไหมเขาอะไรยังไงเอออันนี้มันเป็นเรื่องที่ อย่างว่าแหละเขาไม่พูดเรื่องไม่ดีของเขาหรอกเขาก็จะพูดแต่แง่ไม่ดีของคนอื่นเนาะอย่างก็เลยแต่เราก็ยอมรับนะคะเราก็ ก็ยอมรับว่าเออมันก็ไม่นั่นแหละมันก็ต่างคนต่างไม่ดีไงก็เลยแบบก็เลยอยากจะฝากแง่คิดให้ เอฟ ซี กันคิดกันสักนิดนะคะ ก็ให้เป็นธรรมนะคะเป็นธรรมซึ่งซึ่งบางครั้งใช่โลกก็จะมองแต่ผู้ชายเลวเสมอไป แต่บางทีก็ต้องมองในแง่ที่ผู้ชายถูกกระทำบ้างนะคะมันก็ต้องมีความเป็นธรรมให้เขาบ้าง ไม่ใช่ว่า เออเป็นผู้ชายแล้วต้องทุกอย่างทุกอย่างรับผิดชอบทุกอย่างถามว่ารับผิดชอบไหมทุกวันนี้ก็รับนะแต่บางทีมันเงินทองมันหามามันก็ต้องใช้จ่ายหลายทางจะให้ไปจ่าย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 ทางเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะมันก็ต้องใช้จ่ายทางอื่นด้วยชีวิตซึ่งที่ผ่านมาช่างเอี๋ยวไม่เคยหันมาดูแลครอบครัวตัวเองไม่เคยหันมาดูแลพ่อแม่เพราะ ให้แต่เขาให้แต่เขานะคะขนาดจะเอาลูกมาก็ยังไม่ให้มา แล้วก็จะมา ปิดเทอม บ้างอยากเอาลูกมาเล่นบ้างอะไรบ้างปู่ย่าตายายเขาก็คิดถึงย่าพูดจนย่าต้องร้องไห้ก็คิดถึงหลานอยากเห็นหลานแต่เขาไม่ให้หลานมาทำไงแต่พอถึงก็จะมาถามเราแต่ ค่าเลี้ยงดูล่ะ ค่าอันนี้ล่ะ อย่างเงี้ยคือบางครั้งมันก็ใจเขาใจเรานะคะ ซึ่งอีกก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน มันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกแต่ว่าบางทีก็ แต่คนเราอ่ะมันก็มีความรู้สึกมีหัวใจเหมือนกันนะคะมีหัวใจเหมือนกัน เราก็ต้องเห็นใจเขาบ้างอาจจะมองเขาเป็นคนแข็งแข็งกระด้างแต่เขาก็ลึกๆเขาก็มีหัวใจค่ะเขาก็ ใช่เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะ ก็มีในมุมที่ผู้ชายแข็งแกร่งเขาก็ร้องไห้เป็นนะคะ แต่เขาเพียงแค่ไม่แสดงอาการให้โลกภายนอกเห็นแค่นั้นเองนะคะก็เลย นั่นแหละอย่างที่บอก เอฟ ซี นะคะว่า ฝากนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ อยากพูดคุยนะคะก็โทรมาคุยได้นะคะช่างเอี๋ยวว่างช่างเอี๋ยวก็คุยนะคะถ้าไม่ว่างก็อย่างนี้แหละค่ะอยู่บนรถไถก็จะเสียงดังเนาะก็ไม่ได้ยินนะคะบางทีก็ไม่สะดวกที่จะคุย เอฟ ซี นะคะก็ต้องเข้าใจนะคะ ไม่สะดวกแล้วก็ถ่ายคลิปกันไปนะคะฝาก ให้ เอฟ ซี ดูนะคะฝากให้ เอฟ ซี ดูฝากก็ทำต่อไปอยากเห็นช่างเอี๋ยวในมุมแบบไหน เอฟ ซี อยากให้แสดงอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์กันมานะคะว่ายังไงนะคะก็เผื่อพอช่างเอี๋ยวแสดงเสร็จช่างเอี๋ยวก็จะได้กินมาม่าเนาะเยอะมากอะไรประมาณเนี้ย ค่ะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกับเอี๋ยวลั่นทุ่งแล้วก็สาวเอ๋พาลุยนะคะ ก็ นี่เลย โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี นี้อยู่ที่รถไถเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถแห่ละมั้งตอนเย็นบ๊ายบายค่ะ